รู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างรุนแรงค่ะ คิดว่าฉีดไปก็คิดว่ามั่นใจมากขึ้นค่ะ
มั่นใจเพิ่มมากขึ้นค่ะในการใช้ชีวิต
มั่นใจขึ้นค่ะเวลาจะไปไหนมาไหนก็น่าจะน่าจะไม่กังวลเท่าเดิมแล้ว
รู้สึกปกติดีค่ะ ยังไม่มีอาการที่ไม่พึงประสงค์ใดๆนะคะค่ะ
สบายดีนะครับ ตอนนี้ก็ตึงๆแขนเล็กน้อยครับ ครับผม
จริงๆอ่ะตอนฉีดไม่รู้สึกอะไรค่ะพยาบาลมือเบามาก ตอนนี้รู้สึกสบายๆแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะคะ จากที่เราเคยกังวลว่าแบบจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่กังวลค่ะ เพราะว่าเอ่อตั้งแต่มาฉีดก็คือรู้สึกว่าระบบค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็มีพยาบาลคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดทุกขั้นตอนเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจค่ะ
ก็พี่ๆพยาบาลเขาก็อธิบายว่าแบบตอนนี้เป็นขั้นตอนไหนบ้างแล้วก็ให้กำลังใจค่ะแล้วก็พี่เขามือเบามากเลยไม่รู้สึกเลยแบบตอนฉีดรู้สึกแต่ตอนเอ่อทาแอลกอฮอล์ <laughs> รู้ตัวอีกทีก็เอาฉีดเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้ก็พยายามไม่ออกไปไหนค่ะแล้วก็เออล้างมือสวมแมสค่ะ
อ๋อก็เวลาออกข้างนอกก็คือพยายามใส่แมสตลอดเลยอะค่ะถึงแม้ว่าจะเอ่อรอบรอบข้างก็จะไม่มีใครอยู่ก็พยายามที่จะใส่แมสด้วยค่ะแล้วก็เวลาหยิบจับอะไรก็พยายามที่จะอ่าทาเจลแอลกอฮอล์ไว้ตลอดอยู่ค่ะ ก็ต้องยังเพิ่มความระมัดระวังเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงค่ะแล้วก็เอ่อวัคซีนก็ไม่ได้สามารถกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็จะต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังต้องเอ่อล้างมือใส่แมสต้องป้องกันตัวเองอยู่ดีค่ะ
ค่ะเราก็ต้องยกการ์ดสูงไว้เหมือนเดิมอะนะคะถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะไม่ว่าจะกี่เข็มก็ตามนะคะมันไม่ใช่แค่ป้องกันแค่ตัวเราเองถือเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็คิดว่าเอ่อถ้าเราป้องกันตัวเองได้ก็อยากจะแนะนำให้ฉีดนะคะ ส่วนในอนาคตอาจจะมีวัคซีนทางเลือกอื่นๆมาแล้วก็ค่อยเพิ่มเติมค่ะเป็น booster
ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนก็ถือว่าน่าจะดีกว่าการไม่ฉีดอะค่ะแล้วก็ถ้าวัคซีนทางเลือกตัวต่อไปมาก็สามารถฉีดเป็นตัว booster ต่อไปได้ค่ะ
อยากให้เพื่อนๆลองหาข้อมูลดูแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองอะค่ะว่าวัคซีนยี่ห้อไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆมากที่สุดแล้วก็ถ้าเกิดตัดสินใจได้แล้วก็อยากให้มาฉีดค่ะ
ไปฉีดกันเถอะค่ะใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครจะรอวัคซีนทางเลือกอะไรเงี้ยค่ะก็เอ่อป้องกันตัวเองให้ดีค่ะ
มาฉีดดีกว่าครับ เพราะว่ามีวัคซีนดีกว่าไม่มีวัคซีนครับ เพราะว่าวัคซีนเนี่ยอย่างน้อยก็ช่วยป้องกันให้อาการที่ที่เจ็บมากเนี่ยทำให้มันเจ็บน้อยลงครับ แล้วก็ป้องกันให้ไม่ให้เราไม่ตายด้วยครับผม
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะก็ฉีดเถอะค่ะวัคซีนนะคะอย่างน้อยก็เราก็จะได้มั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกค่ะว่าอย่าลืมนะคะใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะออกไปที่ไหนก็กลับเข้าบ้านก็รีบทำความสะอาดตัวเองค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะที่จัดสรรวัคซีนมาให้บุคลากรแล้วก็นักศึกษามชได้ฉีดค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะกระทรวงอวนะคะที่สนับสนุนวัคซีนนะคะให้กับทั้งบุคลากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะแล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ